นี่ไงอันนี้ก็เป็นตลาดเหมือนกันนะครับ ตลาดขายของอันนี้จะเป็น feel ของฝากนะ เพชรบุรีก็จะเป็นแบบว่า เมืองเงียบๆอุ้ยตรงนี้เขาขายอะไรอะ ทำไมเขานั่งกันเก้าอี้น่ารักจังเลย เขาแช่ อืม โอ้โหกะว่าทริปนี้จะไม่เดินนะจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์เที่ยวอย่างชิวๆสรุปก็คือ <laughs> ไปนั่งดื่มกาแฟเสร็จปุ๊บ ก็คือได้เดินเหมือนเดิมจ้า <laughs> เดินจากตลาดตรงแบบริมท่าเนี่ยมาที่ ศาลหลักเมืองเพชรบุรีเก่านะฮะ ศาลหลักเมืองใหม่เราไม่ไปเรามาศาลหลักเมืองเก่า ลองมาดู ว่าศาลหลักเมืองแล้วก็เดี๋ยว ออกไป ทางด้านอื่นๆบ้าง ตรงไหนไม่รู้นะ ข้างหน้านี้หรือเปล่า ทุกคน นี่เข้ามาปุ๊บเขาก็จะมีคนบอกว่า ให้เข้ามาด้านในนะฮะ ศาลหลักเมือง มีโอเลี้ยงพวงมาลัยขาย ด้านในศาลหลักเมืองค่ะ อ๋อมันเป็นศาลหลักเมืองเก่า นี่ด้านใน ไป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  ถึงแล้ว นี่ไง เย้อุ้ยมะม่วง <laughs> ตอนนี้เราก็พามาไหว้เรียบร้อยนะครับแต่มะม่วงเขาดกนะ <laughs> ออกไปด้านหน้า เอาไปทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปนี้นะครับ แล้วก็ เหมือนแบบต้องเลี้ยวขวาออกไป เราจะออกไปด้านนอกไปหาแบบ โซนอื่น ดูซิ อ๋อ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายนะครับ ออกมาตรงนี้ปลื้บ มองขวาซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปทางนี้ อืม ศาลหลักเมือง สร้างขึ้นตั้งแต่พหนึ่งมีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง อ๋ออันนี้เป็นแบบ อ๋อนี่บ้านป้าเนื่องทำทองรูปพรรณแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ทำแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานนี้ไป ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะมีแบบร้าน กาแฟ ร้านคาเฟ่เราเดินไปไหว้พระแล้วน่าจะไปโลนึงเนี่ยเดินกลับนี้มาอีกประมาณโลนึงนะทุกคน วันนี้กะว่าจะไม่เดินแล้วนะ แต่ก็คืออยากมาไหว้ ศาลหลักเมืองอันเก่าเนาะ ไหนๆก็คือมาใกล้แล้วก็เลยแบบ เดินไปแล้วกันสรุปคือ ไกลเฉย <laughs> อุ้ย อุ้ยบรรยากาศตรงนี้แบบชิลมากเลย นี่ แม่น้ำเพชรบุรี มีเพลงไหม มีเพลงเกี่ยวกับแม่น้ำเพชรบุรีไหม อู้บรรยากาศดีมาก อ๋อ โหนี่บ้านหมื่น สุขประสานราชนะครับ อาคารตึกแถวสามชั้นสร้างในรัชกาลที่เจ็ดนะทุกคนเนี่ย อาคารนี้ อ๋อเนี่ยเขาก็จะแบบ นี่ไงบ้านหมื่นสุขประสานราช นี่บ้านก็จะเป็นแบบตึกเก่าเนาะเป็น feel เก่าๆแก่ๆ ทุกคน ตรงนี้มีคาเฟ่เนี่ย มีคาเฟ่จริงๆ <laughs> เนี่ยเขาเขียนว่ามีมีคาเฟ่อุ้ยแต่ว่าแบบ เขาจะมี ที่ว่างให้สำหรับ เราที่ไม่มีรถยนต์มาหรือเปล่า <laughs> ทำไมคนอื่นเขาแบบว่าในขับรถยนต์มา ขับรถเข้ามาแบบเต็มหมดเลย เราเดินเข้ามาเลยทีเดียว เดี๋ยวอุ้ย โอ้โห หน้าหน้าคาเฟ่เขาก็สวยนะเนี่ยมีต้นนี้ด้วย นี่ที่จอดรถ ขอดูก่อนนะทุกคนว่าเป็นยังไง ว้าว ทุกคนนี่คือเวลาแบบจะสิบเอ็ดโมงเช้าแล้วนะแต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยดูดิเห็นปะมันก็จะมีแบบ ความ ธรรมชาติเอาคุณป้าป้านั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนะแปลกใจนักจริงปลาไม่กินเหยื่อ นี่ไงคาเฟ่เขาอยู่ข้างในอ๋ออันนี้ก็คือคาเฟ่ มี คาเฟ่มีเนี่ยมีคาเฟ่มีคาเฟ่ เอ๋ อ๋อนั่งข้างนอกก็ได้หรือนั่งข้างในก็ได้อุ้ยน่ารักอยู่นะบรรยากาศเหมือนจะดีอยู่นะนี่เพราะว่าเขาเป็นโรงแรมด้วย ขอดูก่อนมี <laughs> ตัวใหญ่ตัวบักใหญ่เลยมี มีคาปูชิโน่ไหมมี มีลาเต้ไหมมี ที่นี่มีอะไรมี <laughs> โอ้โหอ๋อเดินข้างล่างได้ด้วยเหรอ อ่า อยู่ไม่ไกลจากวัดมหาธาตุเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่า เราอะ <laughs> เราอาจจะอ้อมนิดนึงเพราะว่าเราไปวัดมหาธาตุใช่ปะเราไปตลาด ริมน้ำแล้วเราก็เดินไปศาลหลักเมืองแล้วก็อุ้ยเดินจากศาลหลักเมืองเก่ามาที่เนี่ยเธอ เป็นกิโลกว่าเลยนะ <laughs> เดินกลางแดดแล้วตอนนี้คือเสื้อนี่คือชุ่มเหงื่อเสื้อเปียกเหงื่อแบบ อยากอาบน้ำมากเลยแต่ว่าตอนนี้แบบสิบเอ็ดโมงอะโรงแรมยังเข้าไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็น่าจะแบบ อยู่ที่นี่สักครู่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป เขาวังไปเข้าไปดื่มน้ำดื่มดื่มน้ำดื่มท่านะครับที่มีคาเฟ่นี่ปะ อุ้ยเนี่ยมีคาเฟ่ อ๋อติดต่อโรงแรมเขามีโรงแรมด้วยเขามีคาเฟ่ด้วยอันนี้เป็นโรงแรม คาเฟ่อยู่นู่น อ๋อ อันนี้เป็นโรงแรม นี่คาเฟ่ไปทางนู้น ไปเดี๋ยวเดินไปนู่นกัน มาผิดฝั่ง โอ้ คือตอนนี้ไม่ได้สนใจคาเฟ่เขานะสนใจเฟื่องฟ้าเขาเนี่ย สวยมาก อุ้ยเนี่ยมีแต่คนเอารถมา <laughs> เราไม่มีรถ เรามาโอ้ยมันเป็นโรงแรมด้วยแน่เลยเนี่ยได้มาแล้วสั่งเป็นชาเขียวปั่นนะครับทุกคน นี่ แล้วก็นั่งพัก นั่งพักก่อนเนี่ยที่แรกเราว่าเราจะไม่ได้ไปวัดวัดใหญ่นะวัดใหญ่สุวรรณาราม แต่ เนี่ยที่คาเฟ่เขาบอกว่าศาลาการเปรียญแล้วเราไปดูทุกคนตอนนี้เราก็มาแล้วอยู่ในมี มีคาเฟ่ มีน่ารักดีนะ คาเฟ่เขาก็จะแบบประมาณนี้เดี๋ยวเรานั่งเล่นอยู่นี่แหละสักครู่ทุกคนเพราะว่ามันร้อน เฮ้ยเราต้องนั่งไหนอะ ที่มันจะมีที่อิสที่ซาร์ดอะ ที่ซาร์ดเขาอยู่กับพื้นนะ นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศนะครับสามารถมานั่งริมคลองอย่างนี้ได้นะแต่ว่าไม่มีใครมาเฮ้ยขนุน ขนุนขนุนขนุน ขนุนลูกใหญ่ลูกโต นี่อันนี้บรรยากาศนะครับริมน้ำ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินออกไป จากตรงบริเวณด้านนี้ เดี๋ยวซันจะไป เดี๋ยวต้องไปหาวินมอเตอร์ไซค์ก่อนทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่วินจะอยู่ตรง ไม่รู้ว่าจะมีพี่วินหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปหาพี่วินแล้วก็ออกไปด้านนอกกันเพราะว่าเราจะต้อง เดินทาง ตาม ไปด้านหน้าอุ้ยข้างใต้เขาก็จัดเป็นแบบอันนี้นะ เป็นวินทงวินเทจนะ น่าแบบ แบวๆ เดี๋ยวขอเดินไปทางนี้กัน นี่โรงแรม ออกไปด้านนอกนะครับเดี๋ยวไปหาวินมอเตอร์ไซค์จะไปเขาวัง อุ้ยตรงนั้นเป็นห้อง